สวัสดีค่ะเด็กๆครูแอลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดถึงคุณครูไหมเอ่ย คุณครูอ่ะคิดถึงเด็กๆทุกคนเลย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ในฤดูหนาวและก็โทษในฤดูหนาว การรักษา ดูแลตนเองในฤดูหนาวนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ อากาศเย็นสบาย เด็กๆชอบกันไหมคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า วันนี้คุณครูแต่งชุดอะไรนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกคุณครูใส่ชุดที่มัน ให้ความอบอุ่นต่อร่างกาย เราไปดูกันเลยสิคะว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ อันแรกคือ หมวกนะคะ ผ้าพันคอ เสื้อกันหนาว กางเกงขายาว และถ้าหนาวมากๆ เด็กๆก็สามารถที่จะใส่ถุงมือแล้วก็ถุงเท้าได้ เพื่อที่ไม่ให้ร่างกายเย็นเกินไปนะคะ อันนี้ก็คือ เสื้อผ้าที่ครูใส่มา ให้ได้รับความอบอุ่นในฤดูหนาวนะคะ และก่อนที่เราจะไป เรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของฤดูหนาว คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรามาร้องไปพร้อมๆกันเลย เพลงนี้ชื่อว่า หนาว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 ลมหนาวเริ่มโกยพัดผ่าน หนาวมาจิตใจชื่นบานเด็กๆสำราญทั่วไป อากาศวันนี้เย็นชื่นใจเด็กหญิงเด็กชายชอบเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ชอบไหมคะวันนี้เราก็จะไปเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษในฤดูหนาวนะคะ ประโยชน์ของฤดูหนาวก็คืออากาศเย็น มีลมพัดแรงแล้วก็จะทำให้ผ้าที่เราตากไว้แห้งไวได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็มีผลต่อพืชผัก ที่เรา พืชผักบางชนิดที่ อยู่ในฤดูหนาวนะคะ ให้มีการเจริญเติบโตงอกงาม มีได้ผลที่ดีนะคะ แล้วก็ อย่างเช่นนี่นะคะ อย่างเช่นสตรอเบอรี่นะคะ เด็กๆมา เด็กๆดูสิคะ พูดคำว่าสตรอเบอรี่พร้อมคุณครูค่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ red สีแดง red สีแดงค่ะ นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่มันมี สีสดใสเด็กๆชอบรับประทาน มันมีรสชาติเปรี้ยว แล้วก็หวานใช่ไหมคะ เด็กๆชอบทานมากเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นผักพืชผัก ที่ อยู่ในฤดูหนาว พืชผักก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อย่างเช่น บรอกโคลีนะคะบรอกโคลีนะคะพูดตามคุณนะคะบรอกโคลี นะคะบรอกโคลีสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะ green สีเขียว green สีเขียว ค่ะเก่งมากค่ะ ทีนี้ก็ ผักพืชผักต่างๆ มีประโยชน์กับเด็กๆมากนะคะ เด็กๆควรที่จะรับประทานพืชผักให้ครบ ตามจำนวนด้วยนะคะ โทษของฤดูหนาวนะคะ ก็จะทำให้เป็นหวัดคัดจมูก น้ำมูกไหล รวมไปถึงเป็นไข้แล้วก็ปวดศีรษะด้วยนะคะ ทำให้ร่างกายเราไม่สบายจนต้องเด็กๆต้องพาไปหาคุณหมอนะคะ และทำให้เกิดฝุ่นละอองจิ๋วหรือเรียกว่าฝุ่น PM 2.5 ซึ่งมีผลต่อการหายใจระบบการหายใจนะคะทำให้ผิวแห้ง แตกแล้วก็ปากแตกเป็นขุยนะคะ นี่คือโทษของฤดูหนาวค่ะ การดูแลรักษาร่างกายในฤดูหนาวนะคะ ดื่มน้ำมากๆ เพื่อ ความชุ่มชื้นในร่างกายนะคะ แล้วก็ออกกำลังให้ อยู่สม่ำเสมอนะคะ ให้ร่างกายแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ทำร่างกายให้อบอุ่น อย่าทำตัวให้เป็นหวัดนะคะ ก็หาครีมทาผิวทา เพื่อที่ผิวจะได้ไม่แห้ง ป้องกันปากแตกแล้วก็ผิวแห้งนะคะ นี่ก็คือการดูแลรักษาตนเองในฤดูหนาวค่ะ ประโยชน์ของฤดูหนาวและโทษของฤดูหนาวนะคะ แล้วก็การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายในฤดูหนาว ประโยชน์ก็คือ ทำให้พืชผักเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ทำให้เพื่อให้ผ้าที่ตากนะแห้งไว ส่วนโทษก็คือ ทำให้เกิดฝุ่นละอองจิ๋ว ฝุ่น PM 2.5 ซึ่งมีผลกระทบต่อร่างกายของเรานะคะ การดูแลก็ ทำร่างกายให้แข็งแรงสม่ำเสมอ ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะๆ อย่าเป็นหวัดนะคะ แล้วก็ดูแลผิวตัวเองด้วยนะคะ ก่อนท้ายสุดท้ายนี้คุณครูแอลก็ขอฝากเด็กๆด้วยนะคะ เวลาเด็กๆจะไปข้างนอกบ้านนะคะ อย่าลืมเลยแมสค่ะ สวมใส่แมสตลอดเวลานะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ เราจะผ่าน วิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ